ดีครับทุกคนเพชรจีจะมารีวิวบ้านดีจะมาแล้วทุกคน อันนี้คือ ที่ ถ่าย ของของเพชรดีมี หลายอย่างเป็นพี่ปูนนะเพชรจีชอบ นี่ไง เป็นที่ใส่ปลอกคอแล้วก็ของเล่นของเพชรดีผ้า เช็ดเท้าแล้วก็มีน้ำ จานข้าวที่รองด้วย มีพี่เป็ดอยู่ด้วย มาดูส่วนของ ตรงที่เพชรดีนั่งเล่นกันเถอะ ตรงนี้เป็นหมอน ตรงนี้เป็นของเล่น3ตัว ไปดูอาหารกันอุ้ยเพชรดีสำรวจดีกว่า บ้านใหม่พี่เอลซีเพิ่งจัดให้ อันนี้เป็นอาหารน้ำแล้วก็อาหาร มีหลายอันแล้วก็มี เป็นแบบอะไรเนี่ย อันนี้เป็นยี่ห้อเพดดิกรี อันนี้เป็นโอ้ย โอเคไม่รู้ แล้วก็มีแคลเซียมน้ำแล้วก็มี อาหารเม็ดยี่ห้อ Taste Up the Way ด้วยเพชรดีก็ชอบอยู่นะ เมื่อกี้แพทดีเพิ่งกินอาหารไป แล้วก็ยังไม่ได้ แต่ว่าฉี่แล้ว <laughs> โอเคแล้วก็นู่นไง บ้านของเพชรดีเพชรดีก็ชอบนะ ถ้าดูรวมๆก็จะเป็นประมาณนี้เลย
อืม
ตรงนี้นั่งฟินมากๆเพชรดีชอบเลย
แล้วน้องมันเขียวอะไร
อุ้ยเพชรดีเคี้ยวอะไรอ่ะ โอเคต้องไปจัดการก่อนแล้วบ๊ายบายนะทุกคน